บีจียุคเทกุระโมริพร้อมชนทุกทีมในเอเชีย โอกาสเข้าสู่รอบต่อไปสูงอยู่ในกำมือตัวเองดราม่าแข้งเมลเบิร์นโชว์กิริยาไม่ดีใส่แข้งไทยแบบนี้ต้องโดนลงโทษ
สวัสดีครับแฟนๆ channel ต้องซุยและแฟนฟุตบอลไทยลีกนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ ผมมีโครงการดีๆ มาฝากแฟนฟุตบอลไทยลีกกันนะครับเป็น AIS ได้ร่วมมือกับไทยลีกนะครับได้จัดทำโครงการ
แฟนบอลไทยไร้ e-waste
ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมของโลกนะครับคือพูดง่ายๆถ้าคุณมีขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ สายชาร์จแท็บเล็ตหูฟัง power bank หรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถนำไปทิ้งได้นะครับที่กล่องใบนี้ที่เขาตั้งในสนามฟุตบอลไทยลีกหลังจากนี้เนี่ยขยะเหล่านี้จะถูกนำไปทำเป็นเหรียญรางวัลเกียรติยศในการแข่งขันฟุตบอลรายการลีโวไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 จำนวน 2 รางวัล คือรางวัลฟุตบอลคลับ
e-waste
Challenge Award ซึ่งจะมอบให้แก่สโมสรที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่มีจำนวนขยะผ่านการฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์กับ AIS มากที่สุด แล้วก็รางวัลฟุตบอลคลับ Green Ecosystem Award เป็นรางวัลที่มอบให้กับสโมสรที่มีผลงานด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้โดดเด่นนะครับ งานนี้แฟนบอลชาวไทยเนี่ยหากอยากมีส่วนร่วมในการรักโลกยกระดับไทยลีกสู่ความยั่งยืน พร้อมกับช่วยทีมหรือสโมสรเนี่ยได้รับรางวัลแฟนบอลชาวไทยเนี่ยสามารถนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ประเภทต่างๆ มาทิ้งได้ที่ถังรับฝากทิ้งณสนามเหย้าของสโมสรในไทยลีก 1 ทั้ง 16 สนามทั่วประเทศนะครับ ซึ่งผมก็ไปทิ้งมาแล้วนะครับตามที่คลิป แล้วก็สามารถฝากทิ้งกับพี่ๆไปรษณีย์และที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศได้ฟรีเพียงแค่ใส่กล่อง เขียนชื่อทีมที่ตนเองต้องการให้มีส่วนร่วม สามารถทิ้งได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมนะครับ ไปร่วมกิจกรรมนี้กันได้ จากนี้ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ
ในคลิปนี้นะครับมาจัดเต็มถึงเรื่องราวของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกที่มีผลงานในศึกฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับผ่านการแข่งขันไป 5 เกมเนี่ย บีจี ยังนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับด้วยการมี 11 คะแนน แต่ก็ยังไม่เข้ารอบ 100% นะครับต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายที่จะเจอกับชุนนำดากอนทีมดังจากเคลีก 2 เกาหลีใต้นะครับซึ่งถ้าเกิด บีจี ชนะก็จะการันตีแชมป์กลุ่มแต่ถ้าเกิดเสมอ ชุนนำดากอนแล้วเมลเบิร์นเนี่ยยิงยูไนเต็ดซิตี้ไม่ขาดประตูได้เสีย บีจี ดีกว่า บีจี ก็ยังคงเป็นแชมป์กลุ่มอยู่นอกจากที่ว่าเมลเบิร์นยิงคู่ต่อสู้ขาดจนประตูได้เสียดีกว่า บีจี บีจี จะจบมาเป็นที่ 2 นะครับแต่ผมมองว่า บีจี เขารู้อยู่แล้วว่าเจอชุนนำดากอนทีมจากเคลีก 2 เกมเนี้ย ยังไงก็ต้องเก็บให้ได้นะครับ เพราะว่า BG ผลงานใน ACL ปีนี้เจอทีมจากลีกออสเตรเลียอย่างเมลเบิร์น 2 นัด BG ไม่แพ้เลยนะครับ แล้วก็เล่นได้อย่างสูสีสุดมัน ยกระดับทีมจากไทยไปเจอกับทีมระดับเอเชียได้สนุกอย่างมากสำหรับ BG ใน 2 ปีที่ลงเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับ ต้องชื่นชมจริงๆนะ ผมนั่งดู BG เล่นน่ะ ผมรู้เลยว่าเมลเบิร์นก็ยิง BG ยากในเกมล่าสุด ส่วนแน่นอนนะครับเกมเนี้ย BG ไม่ต้องไปเร่งเน้นคว้า 3 แต้มให้มันเสียว เพราะว่าถ้าเกิดเกมนี้ได้ 1 แต้มเขาก็ยังมีโอกาส และนัดเจอชุนนำดากอนเนี่ยผมเชื่อว่าศักยภาพของ BG ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่หลังจบเกมเนี่ยโค้ชเทกุระโมรินะครับเขาออกมายืนยันว่าถึงแม้จะได้แค่ 1 แต้มเนี่ยแต่นักเตะ BG ทุกคนไม่พอใจเลยกับผลงานที่เกิดขึ้นทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง นักเตะทุกคนต้องการจะโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้ ซึ่งตัวเขาก็รู้สึกยอดเยี่ยมกับทีมในตอนนี้ที่ทุกคนเนี่ยอยากจะพาทีมเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการเสมอเกมเนี่ยอาจจะเป็นแรงผลักดันชิ้นดีในเกมนัดสุดท้ายที่นักเตะทุกคนจะลงไปใส่อย่างเต็มที่ และพาทีมเอาชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มแบบเท่ๆนะครับ เห็นได้ชัดว่า นักเตะ BG เขามีความกระหายนะเขาอยากจะล้มเอเชียให้ได้ ถึงแม้ว่าการได้1แต้มมันก็ถือว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมแต่นักเตะไทยต้องการมากกว่านั้นนะครับ อันนี้เป็น mindset ที่ดีที่ผมชื่นชมนะ เพราะทุกคนอยากชนะต้องอย่างนี้ครับ ปกติอ่ะเราเจอจากทีมออสเตรเลียเนี่ยเราจะสู้ได้สนุกแต่สุดท้ายเรามักจะพลาดท่าลูกมงหรือลูกอะไรนะครับ แต่เกมล่าสุดผมชื่นชมนะว่า BG ดูดีจริงๆทั้ง2นัดที่เจอกับเมลเบิร์นทีมจากออสเตรเลียทีมนี้เลย โดยรวมแล้วตั้งแต่เทกุระโมริมาคุม BG เนี่ยเขาพัฒนาทีมได้เยอะจริงๆนะ นักเตะหลายๆคนก็มีเรื่องของกำลังใจที่ดีมากขึ้น ถือว่าเซอร์ไพรส์อย่างมากนะครับกับผลงานในการเล่นฟุตบอล AFC Champions League แน่นอนเราได้เล่นในบ้านก็เป็นข้อได้เปรียบ แต่อย่าลืมนะครับว่ามาตรฐานฟุตบอลเอเชียเนี่ยมันทันกันอยู่แล้วนะครับ ชนะแพ้ได้ทุกทีมเลย แต่ BG ก็แสดงเห็นว่าเขาก็ไม่กลัวใครในเอเชียปีที่แล้วเนี่ยเขายังไปสู้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้ถึงดวลจุดโทษเลยอ่ะ แล้วปีนี้ผมคิดว่า BG เขาพัฒนาขึ้น เขามี squad นักเตะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ผมว่าถ้ารอบต่อไปถ้าเกิดเข้ารอบได้เขาก็พร้อมเจอทุกทีมอ่ะ ผมว่าทุกทีมอาจจะกลัว BG เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามาตรฐานทีมจากไทยลีกตอนนี้โดยเฉพาะทีมแชมป์อย่าง BG อ่ะไม่กลัวใครเลยนะครับ เทกูบอกว่าตอนนี้ทีมเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดทั้งเรื่องของการเล่นเกมรุกและเกมรับ แต่ก็ถือว่านักเตะก็พร้อมจะแก้ไขมัน และเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้ BG จะพัฒนาขึ้น และเทกุระโมรินะครับยังชื่นชมใน mindset ของนักฟุตบอลไทยก็บอกว่าตอนนี้นักฟุตบอลไทยตั้งแต่เขามาร่วมงานเนี่ยรู้สึกว่านักฟุตบอลไทยมีความสามารถที่ดีอย่างมาก พร้อมจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด โดยเฉพาะนักเตะ BG ทุกคนอยากจะยกระดับ และเขามั่นใจเลยว่าอีกหน่อยทีมจากระดับอาเซียนจากฟุตบอลไทยลีกอย่าง BG หรือหลายๆทีมเนี่ยจะก้าวไปสู้กับระดับเอเชียได้สนุกแน่นอนจากที่เขาได้มาซึมซับ ต้องบอกว่าเทกุระโมรินี่ก็โอ้โหทำเอาแฟนบอลชาวไทยหัวใจพองโตที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับผมว่าเทกุระโมริเขาเป็นโค้ชที่เก่งนะด้วยยี่ห้อของเขาอ่ะพาเซนไดจบรองแชมป์ฟุตบอลเจลีกได้ทั้งที่เซนไดเป็นทีมที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังแล้วก็ได้รับเลือกให้ไปคุมทีมชาติญี่ปุ่นU23 ในการลุยชิงแชมป์เอเชียแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์เนี่ยปั้นนักเตะอย่างมินามิโนะ แล้วก็มีมูซาชิซูซูกิ ทาคุมะอาซาโนะวาตารุเอนโดเนี่ยแสดงว่าฝีมือของเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเห็นได้ชัดว่าเทกุระโมริกับฟุตบอลระดับเอเชียเนี่ยเขามีแท็กติกและวิธีการเล่นที่ดูดีมากนะผมว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องเลยอ่ะให้เทกุระโมริได้คุม BG ยาวๆผมว่า BG จะดีกว่านี้และที่สำคัญผมว่าเดี๋ยวเขาจะปั้นนักเตะไทยให้เก่งขึ้นแล้วก็ส่งออกไปค้าแข้งต่างประเทศให้ได้มากขึ้นแน่นอนนะครับแต่งานของ BG ยังไม่จบนะนัดสุดท้ายเจอกับชุนนำเนี่ยต้องชนะต้องละเอียดด้วยถ้าแพ้นี่งานเข้าเลยนะครับโอกาสตกรอบก็มีเพราะฉะนั้นต้องชนะให้ได้หรือเต็มที่เสมอไว้ก่อนแต่ผมคิดว่ามีโอกาสชนะเพราะชุนนำดากอนเนี่ยโอกาสเข้ารอบก็ถือว่ายังมีแหละแต่ด้วยการที่ BG เล่นในบ้านนะเตะ6 โมงด้วย เจอกับชุนนำดากอนแฟนบอลก็เข้ามา support ทีมอย่างเต็มที่ผมว่านัดสุดท้ายแฟนบอลจะเข้ามาเต็มความจุที่เขาให้เข้าและจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักเตะยังไงก็ลุ้นกันนะครับเวลาดูตัวแทนจากไทยลงเล่นในเวทีระดับเอเชียและสู้ได้สนุกเนี่ยมันก็มีความสุขนะครับและ BG ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะอ่ะเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแล้วก็ควันหลงหลังเกมที่ BG เสมอเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่ามีเหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้นนะก็เป็นลอสตินกริฟฟิธเนี่ยเป็นปราการหลังของทีมเมลเบิร์นซิตี้นะครับเรียกได้ว่าไปแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับเกี่ยวกับการมาพูดถึงเรื่องของความสูงของนักเตะไทยนักเตะในเอเชียซึ่งเป็นกิริยาที่ไม่ดีอย่างมากและไม่น่าจะเกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลในสมัยนี้นะครับพอภาพเหล่านี้ปรากฏเนี่ยผมบอกเลยนะไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยไม่พอใจนักเตะคนนี้ ทั่วทั้งเอเชียไม่พอใจ คือออสเตรเลียเนี่ยที่เขามาแข่งในเอเชียเนี่ยหลายๆทีมในย่านเอเชียเขาก็ค่อนข้างจะไม่พอใจอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเขาไม่ใช่เกี่ยวกับเอเชียเลยอ่ะและยิ่งมาทำปฏิกิริยาแบบนี้เนี่ยมันทำให้ทีมจากเอเชียทุกทีมเนี่ยหรือแฟนบอลเนี่ยรับไม่ได้นะครับเข้าไปถล่มคอมเมนต์ในแฟนเพจเมลเบิร์นซิตี้กันอย่างเต็มที่สำหรับผมนะต้องมีบทลงโทษนักเตะคนนี้นะครับเพราะฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยเรื่องการมาทำแบบเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันดูไม่ดีนะครับนี่มันโลกสมัยใหม่แล้วนะครับคุณไม่ควรมาทำกิริยาแบบนี้ไม่เหมาะสมไม่ว่ากับนักเตะคนไหนไม่ว่ากับนักเตะชาติไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าต้องมีบทลงโทษอ่ะคือตอนนี้โดนถล่มอย่างหนักผมว่าเดี๋ยวทางฝั่งเมลเบิร์นซิตี้ต้องมีการออกมาพูดอะไรบ้างแหละถ้าไม่พูดแบบเนี้ยทีมของเขาก็จะโดนมองในอีกแบบหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมแบบเห็นภาพแล้วรู้สึกแบบ ค่อนข้างไม่พอใจเหมือนกันนะเป็นภาพที่ไม่ดีอ่ะ ก็หวังว่าจะมีบทลงโทษนะจะได้เป็นตัวอย่างว่าอย่าทำแบบนี้กับวงการฟุตบอลอีกนะครับไม่ดีทั้งที่วงการฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลแต่ยังมีแบบนี้อีกอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่าให้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องมีบทลงโทษแหละแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวรอดูผมเชื่อว่าเมลเบิร์นซิตี้มีการแถลงแน่นอนแต่แฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอลในเอเชียเนี่ยต่างจับมือผสานกันไปเรียกได้ว่าถล่มเลยจริงๆเพราะทุกคนรับไม่ได้จริงๆปฏิกิริยาที่นักเตะคนนี้ทำนะครับก็รอดูกันว่าทางสโมสรจะมีเอฟเฟกต์ยังไงผมเชื่อว่ามีแน่นอนและหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับโลกฟุตบอลอีกนะครับต้องช่วยกันนะทั้งนักเตะทั้งแฟนบอลนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ละกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ผมนำมาพูดแบบจัดเต็มเป็นช่วงที่แฟนบอล BG ดูแล้วมีความสุขนะอย่าลืมนะครับว่านี่เขาไม่ได้เล่นไทยลีกนะเขาเล่นบอลเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นการได้1แต้มจากทีมเมลเบิร์นสู้ได้ดีเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ดีของทีมจากสโมสรไทยลีกนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดชนะได้เนี่ยก็ชื่นชมครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันนะสุดท้ายเจอกับชุนนำดากอนย้ำอีกครั้งวันเสาร์ที่30เมษายน 6 โมงเย็นถ้าชนะก็เข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเท่ๆเลยนะครับแต่ถ้าแพ้นี่ก็ ตัวใครตัวมันนะครับแต่ผมคิดว่า BG ไม่แพ้หรอกมีสิทธิ์ชนะได้สูงด้วยอ่ะให้กำลังใจกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ